ชิ้นต่อไปนะครับก็คือการ test แผงวงจรนะครับว่า มีไฟจ่ายให้มอเตอร์หรือไม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือหลอดไฟ 60 วัตต์นะครับ ถามว่าใช้ขนาด วัตต์ที่เยอะกว่านี้ได้ไหมได้ แต่มันจะสังเกตยากนะครับ เพราะว่าลู่วิ่งบางแผงเนี่ย วงจรเขาออกแบบมานะครับ ให้มันมีไฟออกมาแค่รีๆนะครับ ช่วงสตาร์ทเพราะอะไรเพราะว่า บางเครื่องมันสามารถสตาร์ทที่ 0.5 ได้ ซึ่งเครื่องมันจะเดินเบามากนะครับทำให้ถ้าใช้หลอด วัตต์เยอะๆเนี่ยมันจะมองยากนะครับ เพราะนั้นก็เลยเลือก 60 วัตต์เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือสายมอเตอร์มันเสียบอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องรื้อมาขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นงานของช่างนะครับเขารื้อมานะครับ ก็เลยสาธิตให้ดูแบบนี้เลยนะจริงๆสามารถ test โดยที่ไม่ต้อง รื้อมาขนาดนี้ครับก็แกะแค่ฝาครอบนะครับ แล้วก็ถอดแค่สายมอเตอร์ออกนะครับ วิธีสังเกตส่วนมากแล้วมันก็จะเขียนเดี๋ยวนะครับ M บวก M ลบไว้เนี่ยนะครับ เห็นไหม เนี่ย นะ M ลบ M บวก M บวกก็คือสายสีแดงของมอเตอร์นะครับ M ลบก็คือสายเส้นสีดำนะครับ แต่เวลาเราเอาหลอดไฟ มาคีบเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้อง ใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ แต่ตอนที่เอามอเตอร์จริงประกอบเนี่ยต้องใส่ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นลู่วิ่งของท่าน จะวิ่งกลับทางนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจถ้าวิ่งกลับทางก็คือดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีสังเกตนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้คีบ นะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ไม่ต้อง fix นะครับว่า จะเสียบขั้วไหนเป็นขั้วไหนครับ เสียบขั้วไหนก็ได้ เพราะเราสังเกตที่ไฟนะครับ มันจะไม่มีการหมุนนะครับ แต่จะเป็น ไฟจ่ายออกมาในรูปแบบแสงสว่างแทนนะครับ น่าจะเข้าใจเนาะ นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดเครื่องตามปกติ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นการ ซ่อมงานนะครับ มันก็เลยต้องรื้อออกมาประมาณนี้ ถ้าท่านใดทำตามไม่จำเป็นต้องรื้อขนาดนี้นะครับ ถอดแค่สายมอเตอร์ออกเส้นเดียวก็พอ นะครับ มันจะมีพวกสายอื่นๆ ก็เอาแค่เฉพาะมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ ออกนะครับ ชุดเดียวไม่ใช่เส้นเดียวนะครับ เพราะสายมอเตอร์มี2เส้นนะครับ ดำกับแดง ใช้คำว่าเป็นชุดแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดสตาร์ทที่ตัวลู่วิ่งตามปกติที่เราใช้เลยนะครับ นี่นะ พอสตาร์ทแล้วก็สังเกตดูที่หลอดนะครับดูนะ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันแดงเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าได้แบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าแผงวงจรนะครับ สามารถจ่ายไฟให้มอเตอร์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการ test เบื้องต้นนะครับ ว่าแผงวงจรจ่ายไฟได้ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ